เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาบวงสรวงแล้ว
ครับผมรู้สึกดีใจมากๆครับผมที่ได้บวงสรวงแล้วจะเปิดกล้องแล้ว เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนแม่ๆแฟนๆทุกคนรอติดตาม Gen Y Season 2 อย่างใจจดใจจ่อแล้วครับผม
เล่นคู่กันเป็นไงบ้างคะเคมี
ก็จากที่เวิร์กช็อปผมว่าน่ารักครับผมด้วยตัวบทเองก็น่ารัก แล้วก็อยากให้มาลุ้นกันว่าซีซั่นนี้มันจะไปในทิศทางไหนครับผมเพราะว่ามันเข้มข้นกว่าเดิม เข้มข้นมากกว่าซีซั่นหนึ่งเยอะมากครับผม
พอซีซั่นหนึ่งมันปูมาดีแล้วพอเป็นซีซั่นสองนี้เราต้องแบบว่ากดดันไหมคะหรือว่าต้องเตรียมทำการบ้านเยอะกว่าเดิมไหมคะ
โหหลาย ๆ อย่างมันยากกว่าเดิมครับผม คือซีนทุก ๆ ซีนมันขยี้มากกว่าเดิมครับผม เพราะมันเริ่มลึกขึ้นเรื่อย ๆ ครับผม แล้วก็อีกอย่างหมอปลาเริ่มจะมีบทบาทเข้ามาใน Gen Y Season 2นะครับผม อันนี้ก็สำคัญอยากให้ติดตามชมครับ
ดุลเป็นยังไงบ้างคะซีซั่นนี้
ก็ตื่นเต้นมากครับซีซั่นนี้เพราะว่าซีซั่นแรกเนี่ยก็เป็นการปูใช่ไหมฮะปูเนื้อเรื่องระหว่างธนูกับวายุใช่ไหมฮะแต่พอเข้าซีซั่น2เนี่ยทุกอย่างมันก็จะเริ่มชัดเจนขึ้น แล้วก็
ครับ
น่าจะมีเรื่องให้น่าสนใจน่าติดตามกันอีกแน่นอนครับผม
ครับผม
ตอนซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็จะมีแบบ ต้องมีดราม่าน้ำตาด้วยซีซั่นสองจะเป็นยังไงบ้างกับบาส
คือจริง ๆ ต้องติดตามชมอะเพราะว่าบทมันค่อนข้างจะหักมุมแล้วก็ขยี้มากๆครับผม คือ spoil ตรงนี้ไม่ได้แน่นอนครับผม อยากให้ติดตามชมมากกว่า
และในส่วนของความจิ้นความฟินล่ะคะ
โอ้มีแน่นอนครับผม แล้วก็ไม่ได้มีแค่คู่เดียวครับผม มีประมาณ4คู่ที่หลัก
ใช่ แล้วก็มีมากกว่าซีซั่น1แน่นอนครับรับประกันเลยครับ
ๆใช่ครับผม
แล้วคู่เราคะเห็นก่อนหน้านี้มีภาพว่าเอ๊ะสองคน มีกิจกรรมอะไรกันมีดุลไปรับบาสอะไรยังไง อันนี้คือเพื่อบทอะไร
อ๋อ ก็วันนั้นเขาไปถ่ายที่กองนะรถแซบคราวนี้ผมก็ว่างพอดีก็เลยขับรถไปส่ง
อ่า
ก็เหมือน
ว่างๆครับชอบขับรถเล่นกันครับ
ขับรถเล่นก็เลยแบบขับรถเล่นไปกองครับสักรอบสองรอบอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ชอบความเร็ว
อ่ะ ยังไงต่อ อ่ะ อ่ะ
หมดแล้วใช่ไหมฮะ
โยนมาแบบนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณคร
เดี๋ยวใจเย็นอ่ะ
ับขอบคุณอ๋อยังเหรอฮะ
อ่ะเมื่อกี้นี้ผู้คิมเขาขิงมาแล้วว่าของเขา
ครับ
number one ของเรานี่ยังไง
โอ้โห
ไม่พูดเยอะครับผมเจ็บคอ
รอดูดีกว่าครับรอดูในซีรีส์ดีกว่า
เจ็บคอครับ ผมรู้สึกว่าเวลาพูดเยอะๆมันเริ่มรู้สึกระคายครับผม
เออ
พวกผมไม่เน้นพูดครับ
เลย
เราเน้นแบบ
<laughs> ก็เอาเป็นว่าตั้งใจที่สุดแล้วครับซีซั่นนี้
อ่ะ
ก็ทุกคนคาดหวังผมก็คาดหวังครับผมให้ทุกคนมีความสุขกับ Gen Y ซีซั่น2ครับ
อ๋ออ่ะ
เต็มที่แน่นอนครับ
อันนี้นึงมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วงโควิดไม่ได้ถ่ายทำมานานที่จะเปิดกล้องเนี่ยเคาะสนิมต้องขนาดไหนต้องเคาะสนิม
ก็หนักพอสมควรนะผม เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้แบบทำงานในวงการมาโอ้ค่อนข้างหลายเดือนครับผม เชื่อว่ามันต้องเคาะสนิมกันหนักมาก แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในกระบวนการการเวิร์กช็อปแล้วก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับผม เชื่อว่า น่าจะมา ได้ทันเวลาพอดีครับผมอย่างกับรู้ใจครับ
ครับ ต้องเคาะทันแน่นอนต้องเคาะให้ทันครับ
ใช่ครับ
เออ
ไม่ทันไม่ได้
อ่าโอเคอ่ะฝากหน่อยครับ
ครับผมยังไงฝาก Gen Y Season 2 ด้วยนะครับ วันที่ 21 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ให้กำลังใจดุลบาสด้วยนะครับแล้วก็
ได้ครับฝากด้วยนะครับทุกคน
นักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนด้วยครับ ฝากด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ